มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนปภ.เตือน 60 จังหวัดพายุฤดูร้อนถล่ม 29 เมษายนถึงพฤษภาคมนี้ วันที่ 28 เมษายน 2566 กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ติดตามสภาวะอากาศ และพิจารณาปัจจัยเสี่ยง กรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศฉบับที่ 1 แจ้งว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากสาธารณรัฐประชาชนจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะคะ ส่งผลทำให้ลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนซึ่งจะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกรวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะคะ โดยพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์พายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงระหว่างวันที่ 29 เมษายนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมได้แก่ภาคเหนือทุกจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกจังหวัด ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และ 23 จังหวัดได้แก่ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ กอปภก.จึงประสานจังหวัดในพื้นที่ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และก็กรุงเทพมหานคร รวมไปถึงศูนย์ป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ เตรียมพร้อมรับมือพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยกำชับให้จัดเจ้าหน้าที่ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ภัยอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง และจะจัดทีมปฏิบัติการพร้อมด้วยเครื่องจักรกล ด้านสาธารณภัยเข้าประจำพื้นที่เสี่ยงเพื่อเข้าเผชิญเหตุและก็ให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที สำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยขอให้ติดตามสภาพอากาศและข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด และเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยที่อาจจะเกิดขึ้น ขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมไปถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่าสำหรับเกษตรกรควรป้องกันผลผลิตทางการเกษตรอาจได้รับความเสียหายในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ